การส่องกล้องลำไส้ใหญ่ในโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนตรง สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมจะมาส่องกล้องทางทวารหนัก หรือส่องกล้องลำไส้ใหญ่ในผู้ป่วยท่านหนึ่งที่มาด้วยอาการของการถ่ายเป็นเลือดนะครับ ซึ่งผู้ป่วยรายนี้เนี่ยถ่ายเป็นเลือดมาประมาณ 4-5 เดือน ไปชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ขั้นตอนนี้เนี่ยให้ผู้ป่วยนอนตะแคงซ้ายงอเข่าชิดอกนะครับผม ซึ่งจะเป็นท่าเตรียมในการส่องกล้องนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัวของตัวเจลหล่อลื่นเนี่ย ทาบริเวณทวารหนักก่อนสอดกล้องแล้วก็ทาบริเวณตัวกล้องนะครับแล้วก็ทำการสอดกล้อง เข้าไปใน ตัวของทวารหนักโดยขอให้ผู้ป่วยเนี่ยทำการทำลักษณะเบ่งถ่ายก็จะทำให้หูรูดหลวมแล้วก็สอดกล้องเข้าไปได้ง่ายนะครับ ขณะนี้เนี่ยจะพบว่าเราจะเจอตัวของก้อน เนื้องอกโผล่ขึ้นมาซึ่งมันก็ค่อนข้างต่ำมากนะครับก็วัดได้ที่ประมาณ3เซนติเมตรจากรูทวารหนักนะครับผม ตอนนี้เราพยายามจะจัดท่า ให้สามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็สามารถผ่านตัวก้อนไปได้นะครับจะเห็นว่าน้ำที่เห็นเนี่ยจะเป็นสีออกคล้ำๆแดงๆดำๆเนี่ยเป็นน้ำที่ มีองค์ประกอบของตัวเลือดที่ออกมาจากตัวก้อนเนื้องอกนะครับผม ตัวก้อนเนี่ยจะรู้สึกว่าจะค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็จะปิดทางของลำไส้ใหญ่เกือบจะทั้งหมดนะครับซึ่ง ก็จะเป็นที่มาของโรคลำไส้ใหญ่อุดตันนะครับที่จะเกิดขึ้นได้ในคนที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับผม เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับแต่คนนี้เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนตรงนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะผ่านช่องว่างตรงนี้เข้าไปได้เนี่ยเราก็จะพยายามผ่านไปเพื่อไปสำรวจลำไส้ใหญ่ส่วนอื่นๆที่สูงกว่านั้นนะครับผม แต่ คนนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่า อาจจะไปได้ไม่ไกลมากนะครับเพราะว่าก้อนค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ปกติเวลาถ้าเราทำการส่องกล้องเนี่ยก็จะมีการเข้าออกบริเวณตัวของลำไส้เนี่ยค่อนข้างถี่และบ่อยแล้วก็อาจจะมีปัญหาว่าตัวก้อนเนี่ยอาจจะมีเลือดออกง่าย แล้วก็จะทำให้มีปัญหาเลือดออก ตามมาภายหลังได้นะครับซึ่งถ้ารู้สึกว่าแนวโน้มไม่ดีก็อาจจะหยุดการทำอันนี้คือแพลนที่วางไว้ตั้งแต่แรกและก็ทีมนะครับผม อันนี้เราก็พยายามที่จะผ่านไป จะเห็นว่าภาพที่เห็นเนี่ยจะไม่ชัดจะไม่ค่อยเห็นเพราะต้องอาศัย การเรียกว่า ผ่านไป โดยที่ไม่ต้องใช้ลมมากนะครับ การผ่านจะค่อนข้างยากเพราะว่าก้อนมันติดนะครับ แล้วก็เราจะไม่ค่อยเห็นภาพอะไรค่อนข้างชัดเนื่องจาก ตัวของ ลำไส้เนี่ย มันจะ ยังไม่ค่อยขยายเต็มที่นะครับ แล้วก็มุมของการ เรียกว่าจะมองเห็นเนี่ยค่อนข้างยากตอนนี้เนี่ยเราผ่านตัวก้อนเนื้องอกออกมาได้แล้วนะครับผม ซึ่งก็จะเริ่มพอมองเห็นอะไรได้บ้างนะครับแต่ก็ยังคงยากนะครับ ขั้นตอนนี้ก็อาศัยเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ การดูทิศทางตามตัวของลายของ ลำไส้นะครับว่าจะไปทิศทางไหนได้บ้างนะครับผม ตอนนี้เราก็มาได้เรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าก็จะเห็นว่าจะมีการเข้าๆออกๆบ้างนะครับผม การส่องกล้องลำไส้ใหญ่เนี่ย บางครั้งก็อาจจะต้องประเมินถึงความเป็นไปได้ว่าจะสามารถที่จะ ทำได้สำเร็จและปลอดภัย ด้วยหรือเปล่านะครับผมซึ่งความ ปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ก็จะ ค่อนข้างมีอาการปวดนะครับแล้วก็ คุณหมอก็จะทำการ ระงับความรู้สึกนะครับก็แล้วแต่ เรียกว่า โปรโตคอลหรือว่าแนวทางการจัดการของแต่ละโรงพยาบาลก็จะต่างกันไปนะครับก็มีทั้งแบบ ที่ให้สลบไปเลยกับแบบที่ให้แบบสลึมสลือนะครับผม แต่สำหรับโรงพยาบาลรัฐเนี่ยก็จะให้การฉีดยาเพื่อให้รู้สึกสลึมสลือและลดปวดนะครับผมเพื่อเป็นการจัดการในเรื่องของ จัดการในเรื่องของการบริหารคนไข้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ผ่านขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าลำไส้เนี่ยก็จะเป็นช่อง กลวงๆผิวของลำไส้ก็จะ ค่อนข้างเรียบนะครับไม่ดูผิดปกติอะไร แต่จากความรู้สึกขณะนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างติดๆแล้วนะครับแล้วก็ คิดว่าอาจจะถึงเวลาที่อาจจะต้อง พอนะครับ เพราะว่าตัวเนื้องอกเนี่ยอาจจะรั้งตัวกล้องถ้าเราฝืนไปตัว เลือดก็อาจจะออกจากตัวก้อนเนื้องอก ก็เลยตัดสินใจหยุดนะครับเพราะว่ากลัวว่าจะมีเลือดออกแล้วก็อาจจะมีการแตกทะลุได้ คิดว่าถอยดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาได้ในระดับหนึ่ง ช่วงการถอยเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ เราสามารถจะสังเกตในส่วนของ ความผิดปกติต่างๆของลำไส้ได้ดีและควรจะสังเกตให้ละเอียด นะครับผม บริเวณไหนที่มีน้ำก็ดูดออกไปนะครับก็จะได้เห็นพื้นผิวที่ ผิดปกติต่างๆนะครับผม ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ระหว่างถอยเนี่ยก็จะมีการถ่ายรูปเพื่อบันทึกเป็นรายงาน การ ส่องกล้องเพื่อเก็บในเวชระเบียนผู้ป่วยนะครับผม อันนี้ก็ พยายามถอยมาก็สังเกตว่ายังไม่มีติ่งเนื้อไม่มีอะไรที่ มีปัญหานะครับ นี่ตรงนี้เป็นขอบบนของเนื้องอกนะครับผมซึ่งจากจุดนี้ พบว่าอยู่ที่จุดประมาณ5เซนติเมตรนะครับดังนั้นเนื้องอกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 เซนติเมตรจากรูทวารหนักนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็คงจะต้องเอาเนื้องอกชิ้นส่วนเนื้องอกบางส่วนของ ตัวเนื้องอกเนี่ยไปส่งตรวจเพื่อยืนยันการวินิจฉัยนะครับซึ่งจากภาพที่เห็นเนี่ยก็พอบอกได้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเนื้องอกมะเร็งนะครับมะเร็ง ลำไส้ใหญ่ส่วนตรงนะครับแต่ว่าเพื่อการยืนยันให้ชัดเจนเนี่ยก็จะทำการ ตัดเอาเนื้อบางส่วนไปส่งตรวจนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเนื้องอกเนี่ย ไม่ได้เต็มลำไส้เหมือนครั้งแรกนะครับแสดงว่าตอนนี้เนี่ยคนไข้ก็น่าจะ ยังสามารถที่จะถ่ายอุจจาระได้นะครับ แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เห็นว่าช่องว่างค่อนข้างกว้างเลยครับ เราก็จะพยายามที่จะจัดมุมของตัวก้อนเนี่ยให้อยู่ในทิศทางที่สามารถที่จะ ตัดเนื้องอกให้ได้ง่ายที่สุด มุมที่ทำการตัดเนื้องอกได้ง่ายที่สุดก็คือมุมด้านล่างนะครับ ซึ่งจะมีตัวของ เรียกว่าอุปกรณ์ที่เราสอดเข้าไปเพื่อทำการตัดชิ้นเนื้อเนี่ยมันก็จะโผล่มาจากด้านล่างของตัวกล้องนะครับ ตอนนี้ก็พยายามจัด ท่าแล้วก็ให้ผู้ช่วยเนี่ยส่งตัวของ ตัวที่จะตัดเนื้อนะครับเข้าไปใน ท่อของกล้องนะครับผม ซึ่งก็จะเดี๋ยวก็จะเห็นว่ามี อุปกรณ์เข้ามาเพื่อตัด ตัวของเนื้องอกไปนะครับ เนี่ยโผล่ออกมาละนะครับโผล่ออกมาละหลังจากนั้นก็จะทำการตัดเนื้องอกไปนะครับผม เห็นว่าเนื้องอกเนี่ยจะเป็นเนื้อที่เลือดออกง่ายมากนะครับอย่างนี้ถ้าคิดว่าอุจจาระที่มัน ค่อนข้างแข็งหรือ มีปัญหาหรือท้องผูกอะไรก็จะทำให้เลือดออกง่าย นะครับ ระหว่างการ ตรวจเนี่ยลำไส้ก็จะมีการเคลื่อนไหวตามปกติครับคือปกติลำไส้ก็จะมีการหดตัวบีบตัวอยู่แล้วก็จะเป็นอุปสรรคในการทำหัตถการอยู่มากแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตัวก้อนเนี่ยอยู่ใกล้บริเวณปากทวารหนักซึ่งเป็นบริเวณที่เก็บกักลม จะไม่ค่อยได้เพราะลมมักจะรั่วแถวนี้ถ้าทำหัตถการแถวนี้ก็จะค่อนข้างยากระดับหนึ่งนะครับ เราก็จะเปลี่ยนมุมในการที่จะตัดชิ้นเนื้อนะครับ เพื่อสุ่มตรวจหลายๆจุดนะครับ เผื่อว่าบางจุดเนี่ยที่ตัดไปอาจจะได้ผลที่ ไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นมะเร็งนะครับ ตอนนี้เราก็จะเอาอีกมุมหนึ่งนะครับ ซึ่งหากเห็นภาพอย่างนี้แล้วเนี่ย แล้วผลเนื้อออกมา บอกว่าไม่เป็นมะเร็งเนี่ย ก็ดูขัดแย้งกับความเป็นจริงมาก ก็คงอาจจะต้องมาทำการส่องกล้องเพื่อตัดเอาเนื้อใหม่นะครับ บางครั้งการตัดเอาเนื้อเนี่ยก็จะพบว่าเราตัดเอาเนื้อเลือกตำแหน่งเนื้อที่ไม่ถูกอาจจะ ไปหยิบเอาเนื้อบริเวณที่มันมีการอักเสบ ซึ่งมีลักษณะ คล้ายๆกับตัวของเนื้องอกไป ก็จะทำให้ผลการวินิจฉัยออกมาเนี่ยมัน ไม่เรียกว่าไม่ ถูกต้องนะครับ ทำให้เสียเวลา ในการจัดการบริหารนะครับ แล้วก็ ผู้ป่วยก็เสียโอกาสในการที่จะได้รับการรักษาที่เร็วขึ้นนะครับผม นี่ก็จะเป็นการตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เนี่ยเราน่าจะได้ตัวเนื้อที่จะส่งตรวจค่อนข้าง พอแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการถอยกล้องออกจากรูทวารหนักนะครับผม จากที่ผ่านมานะครับ ก็ประสบความสำเร็จในการ ตรวจส่งตรวจนะครับ แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะส่องกล้องได้ครบนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นการ <laughs> พอจบแล้วนะครับผม ก็ ท่านผู้ชมท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ